สวัสดีครับที่จบไปเป็นโซโล่เพลงยามนะครับของลาบานูนนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับเราจะมาเล่นกันในคีย์ F sharp minor นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวมาดูวรรคแรกนะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่ะช้าๆนะครับ โอเค เพื่อนๆเริ่มที่สายหนึ่งช่องที่สิบนะครับนิ้วนาง ตัวนี้จะใช้นิ้วนางก็ได้นิ้วก้อยก็ได้นะครับต่อไปสายหนึ่งช่องที่เจ็ดนิ้วชี้ครับ standby ไว้เลยนะ จากนั้นเพื่อนๆดีดสายหนึ่งช่องที่สิบนะครับทั้งหมดสี่ครั้งนะครับจะได้เสียงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อนๆจะดีดลงทั้งหมดก็ได้หรือจะสลับก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หรือหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าได้นะจากนั้นให้เพื่อนๆเล่น pull off นะครับที่ช่องที่เก้ากับช่องที่เจ็ดนะครับจะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าจากนั้นเล่นที่สายหนึ่งช่องที่สิบ ต่อเนื่องกันนะครับ ทีนี้รวมท่อน pull off ตรงนี้ก็จะได้ อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้ pull off ตรงนี้เพื่อนๆต้องเล่นทั้งหมดสองรอบนะครับติดกันก็จะได้ อ่าเป็นสองรอบนะอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไปรวมกับที่เราดีดสี่ครั้งนะครับตัวแรกก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ pull off pull off อ่าทีนี้พอเพื่อนๆมาลงตรงนี้ครั้งที่สองใช่ไหมครับเพื่อนๆดีดสี่ครั้งเหมือนเดิมครับก็คือนับครั้งแรกด้วยนะ ทีนี้ผมจะเล่นให้เห็นภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ pull off pull off หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเห็นภาพไหมช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ pull off pull off หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้ผมเล่นแบบไม่ท่องนะ อ่าได้นะฝึกช้าๆก่อนนะครับพอได้แล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะ ได้นะครับต่อไปครับต่อไปเล่นอย่างนี้นะครับ อ่าเริ่มที่สายหนึ่งนะครับช่องที่สิบสองนะครับ จากนั้นสไลด์ไปที่ช่องที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ดีดอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตรงนี้จะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปสายสองนะครับช่องที่สิบสี่นะครับดีดสองครั้ง รวมกันเป็น ได้นะครับต่อไปสายสองช่องที่สิบครับดีดสองครั้งเหมือนกัน ดีดขึ้นลงนะครับ ต่อไปสายสามช่องที่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้ดีดสลับนะครับเป็นลงขึ้นลงนะ ต่อไปสายสี่ช่องที่สิบเอ็ดนะครับดีดเหมือนกันลงขึ้นลง ตรงนี้ก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้รวมกันทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะได้ อ่าได้นะครับผมช้าๆก่อนนะ อ่าเพื่อนๆต้องเล่นท่อนนี้ทั้งหมดสองรอบนะครับก็คือเล่นซ้ำอีกอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะผมเล่นช้าๆให้ดูนะครับว่าสอง สองรอบต่อเนื่องเป็นยังไงนะ อ่าประมาณนี้นะครับผม ท่อนต่อไปเล่นอย่างนี้นะครับ ช้าๆนะครับ อ่าเริ่มที่สายสี่ครับช่องที่สี่นะ สายสี่ช่องที่หก สไลด์ไปช่องที่เจ็ด กลับมาช่องที่หก อ่ารวมกันเป็น อ่าได้นะครับต่อไปให้เพื่อนๆเล่น Hammer on Pull Off นะครับที่ช่องที่สี่กับช่องที่หกนะครับยังอยู่ที่สายสี่นะจะได้เสียงนี้นะครับ อ่ารวมกันก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับท่อนต่อไปครับ อ่าท่อนต่อไปเล่นอย่างนี้นะครับ ช้าๆนะครับ เริ่มที่สายสี่ช่องที่สี่เหมือนเดิมครับ สายสี่ช่องที่หก สไลด์ไปช่องที่เจ็ด จากนั้นเล่น pull off นะครับช่องที่เจ็ดกับช่องที่หกจะได้เสียงนี้นะครับ ต่อด้วยสายห้าช่องที่เจ็ดครับตัวสุดท้าย อ่ารวมตรง pull off ตรงนี้ก่อนนะครับก็จะได้ อ่าทีนี้กลับไปรวมกัน ท่อนนี้ก็จะได้ อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้รวมสองท่อนนี้นะครับจะได้อย่างนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับท่อนนี้นะทีนี้ผมจะเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับช้าๆนะ อ่านี่คือท่อนโซโล่ทั้งหมดนะครับผม โอเคครับอาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็จะพยายามเล่นให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันนะครับบนกีตาร์โปร่งนะเพื่อนๆก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับฝึกจากช้าๆก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ